เฮ้ย เรือเป็นไรอะ ก็ผลักสิเอ้ยเอา <laughs> เราไม่ได้นะ ตาย หนาวตาย ตาย กระโดดมาฮึบ ขึ้น กดอี
สัตว์
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม RUST นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาไประเบิดบ้านคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เป็นอริของเราใช่ไหมหลุย
ใช่
มันทำอะไรกับเราไว้บ้าง
มันบึ้มบ้านเรา มันฆ่าเรา แล้วมันก็ทำลายเตียงนอนของเรา
แต่แล้ววันนี้ผมจะมาบึ้มบ้านมันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพวกผมอ่ะก็บึ้มมันไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าของพวกผมไม่พอ ก็คือเจาะเจาะไม่ถึงข้างในนะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านมันไม่อยู่เว้ย ซึ่งมันประมาทพวกเราเกินไป คือวันก่อนเนี่ย คือพวกผมอ่ะ เป็นเด็ก new new ไอ้นี่ไง new player ไง เล่นแบบยังไม่ยังไม่เติบโตอ่ะ มันก็กดขี่เราอ่ะ เราไม่มีอะไรอ่ะ วันนี้เรามีของมาพอที่จะบึ้มบ้านมันได้อ่ะ เราก็จะมาบึ้มบ้านมันละ อืม นี่อารยธรรมที่พวกผมบึ้มไว้เอง ผมเจาะไว้หมดแล้ว ผมกับน้องเนี่ย แค้นมาก อืม ผมบอกเลย
ไม่หลับไม่นอนอ่ะ <laughs>
ก็ช่วงนี้ที่ผมหายไปหลายๆวันก็นะครับ นี่ก็เกมเพี้ยนี่เลยนะครับ เกมรัดนะครับ ซึ่งมันทำให้ พวกผมในแค้นมาก ผมไม่ได้คลิปลงช่องเลย ก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับผม อันนี้ก็ผมว่าเออ
โอ้ตายคู่
เหี้ย
<laughs>
ซีบื้อ
พอดีแหละผมจริงๆผมตั้งใจตายแหละผมอยากได้ทอสไงผมไม่มีทอสผมไม่มีทอส
อ๋อ
ใช่ผมผมคำนวณไปหมดแล้ว
โอเค อ๋อใช่เหรอ
ใช่ผมอยากได้ทอสไงผมเลยแกล้งตายงั้นแหละ
อ๋ออยากได้ทอส
ใช่ใช่
นี่ไง นี่ไง ดีๆนะรอบเนี้ย มา ก็นั่นแหละครับทุกคน เมื่อกี้ก็เออโชว์โง่ไปถึงดอกนะครับ เฮ้ยเลือดเหลือเท่าไหร่วะ
น่าจะลูกเดียวน่าจะพอ
เทียลูกนะเทียลูกก่อนไม่แน่ใจว่ามันเหลือเลือดเท่าไหร่
เออลูกเดียว
ผมบึ้มรอน้องชายนะครับ ให้น้องมันเอา ค้อนมาให้เราจะได้ไม่เปลืองบันได ทำบ้านแน่นหนาอยู่นะเนี่ย นี่ไง
ก็ตั้งแต่มันโดนเราไปเมื่อวานน่ะ
อืมคือเมื่อวานผมเสียดายเว้ยผมไม่ได้อัดให้ทุกคนดูเพราะว่าไม่ใช่ผมลืมคือถ้าอัดให้ทุกคนดูเมื่อวานอ่ะผมฮามากเลยสองคนน้องอ่ะคือ ผมสามารถเอาธนู มายิง เอ เค นะครับ ตาย <laughs> ยิง เอ เค ชุดเต็มตาย
อย่างฮา
<laughs> อยากขำอ่ะไม่ได้อัดด้วยอ่ะเสียดายมากเลย ก็ตอนนั้นก็ออนไลน์นะครับเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็ยังไม่ได้นอนบวกกันไปสักพักหนึ่งต่างคนต่างไม่นอนก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาหลังจากที่ผมหายตัวไปสามวันสี่วันนะครับขอโทษด้วยนะ พอดีว่ามัน มันหมดคอนเทนต์จริงๆไว้ทุกคนผมผมไม่ผมไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะ เกมต่างซานมันก็ไม่อัปเดตมาใหม่ทักไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูดี ก็มาเล่นเกมภาพสวยๆกันนะครับวิวธรรมชาติ
มาแล้วมาแล้วค้อนมาส่งแล้วครับ
เท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบหาอีกลูกเดียว ปึ๊บ
ค้อนมาส่งแล้วครับ
อืมนี่ เฮ้ยเฮ้ยมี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 เดี๋ยวอย่าลงไป อ๋อตรงนี้ประตูธรรมดานี่หว่า
ตีลูก
เฮ้ยมี shotgun trap ด้วยนะ
ให้ผมลงไปปลดไหม
ไม่ต้อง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  เดี๋ยวพี่เอง นี่ไง นี่ไงความแม่น
ถอยมาพี่ถอยมาถอยมา
ก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนว solo duo นะครับก็มาเล่นกับน้องสองคน เฮ้ย ไอ้นี่ไปอันนึงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ้ยลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
shotgun trap เอาไงดีวะ เดี๋ยวพี่เอง
กูดาวดิ
ถือไว้ เอาบันไดถือบันไดไว้
ทำประกอง
ปึ๊บ อ้าวเรียบร้อยโดนล่อไปดี ตายไปเนี่ย เออเหือ โอเค มาเบิ่มกันต่อนะครับทุกคน อ๋อแล้วเซมิกูไปไหนวะเนี่ยอ๋อโยนให้เองไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคที่บันได อึ๊บ อึ๊บ ไหนอะเองอยู่ไหนเนี่ย ระเบิดอยู่ที่เองนะ
เราไปหา ผมกินผักผลไม้อยู่กินฟักทองไม่แข็งแรงนะครับทุกคนผมฝากไว้ให้คิดครับ ไอ้เหี้ยมืดเลยอะมืดเลยอะตะเกีย
ฟักทองวะ
โดนระเบิดไปด้วยพี่อะ โอ้โหแล้วพี่ก็ผลักผมลง
ค้อน ค้อนอยู่ไหนวะ ค้อนค้อน สวย ปลดบันได
เราต้องจับแบบบึ้มมันซัมเบ้ว่ะพี่
บึ้มบัมซัมบี้ ไอ้เชี่ยบันไดปลดออกไม่ได้ด้วย อืม
ลาย
ดีไอสัตว์ เหมือนมีลาง
ผมอยู่ล่างแล้วผมผมไม่ขึ้นไปละ
พี่ พี่มี
พี่บอกแล้วมันระเบิดก่อนแล้วผมก็โดดไปดีกว่า
กูมีลางหมดแล้วนะอึ ยัง ไอ้เชี่ยเสียบันไดไปอีกอันช่างมัน โอ้โหกูยังชอบมึงเลยว่ะระเบิด จริงๆนะ
เก็บไปตามใหม่ดีกว่าพี่อย่าไปจบเลย
ฮึบ
ตาย
ฮึบ อึบ
ตาย ระยะนั้นระเบิดโดนนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไกลๆก่อน
โดนโดนเมื่อกี้ผมตายไปแล้วเออตรงนั้นได้
อ้ำ โอ้โหระเบิด
ได้เลยขอร้อง
ระเบิดอะไรครับเนี่ย โอ้ยอย่าเลยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป โอ้มัน
โอ้
เอ้ย
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
อีกลูกอีกลูกอีกลูก ฮึบโอ้โห ระเบิดทีบันไดพัง
ไม่ผมมีไม้เหลืออยู่
อือหือสวยเดี๋ยวช้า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 ๆเผื่อมีประตูอีกพี่ว่านะ จากการคาดเดา แน่นไงเหล็กไฮ
โอ้โห เฮ้ยเรามาถึงที่นอนมันแล้วนี่ไง
แปดร้อย พอไหมวะเนี่ยแปดลูก ไม่น่าพอ
โอ้โห อืม
เดี๋ยวหลุย เดี๋ยวพี่แปะบันไดเองขึ้นไปก่อน
โอเค ให้แปดลูกเดี๋ยวเราไปคราฟมาอีกสี่ลูกเองก็ได้แค่อีกสี่ลูกเอง
อืมใช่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  อืม มันคิดว่าประตูเหล็กไฮจะทำอะไร อะไรกูได้เหรอหืม ดูแค่ประตูเหล็กไฮเอง อืม ตื่นมาบ้านมึงเป็นรูไปแล้ว
กระจอก
บอกไว้แค่นี้แหละ
เอ้ยแต่เมื่อกี้เราต่อถึงเตียงมันแล้วใช่ไหม
อืมถึงเตียงมาแล้ว
แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันจะไม่เกิดอีกต่อไปแล้ว
อืม จบแล้วบ้านมึงอ่ะ พูดว่าแค่นี้แหละ พวกถึงพวกกูจะมีน้อยแต่พวกกูมีนะ
<laughs> อาศัยคำว่าเฮ้ยมันยังไม่หมด เกือบตายแล้วพี่กู
สี่ร้อยปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเสียวว่ะเฮียมันระเบิดแบบ คือระเบิดไอ้ระเบิดนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยคือมันคือระเบิดถั่วนะ แต่คนเรียกว่าคือคนในเกมแล้วเรียกว่าระเบิดถั่วซึ่งระเบิดเนี้ยฤทธานุภาพของมันคือนึกจะระเบิดก็ระเบิดเร็วระเบิดช้าเนี่ยต่างกันนะครับมันไม่เท่ากัน ไม่มันไม่เหมือน ซี โฟ ที่แบบติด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 แล้วก็ตู้มอะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน คือบางทีมันนึกจะระเบิดมันก็ระเบิดเลยเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวบางทีมันก็นานนาน โอเคหมดละ น่าจะไม่แตกครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปคราฟมาเพิ่ม
สี่ลูกแตกเดี๋ยวดู damage มันนี่ เลือดเหลือประมาณสองร้อยสี่สิบ
ก็ใช้ประมาณอีกสี่ลูก
สี่ลูกแตก
อืมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่เราคราฟระเบิดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราจะมาบึ้มกันต่อเลย โอเคครับผมก็เราก็ได้ทำการคราฟระเบิดเป็นเรียบร้อยนะครับได้มาเก้าลูก ไม่รู้ว่า จะพอที่จะเจาะเข้าไปข้างในเพื่อที่ล้วงของมันออกมาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการระเบิด ครั้งนี้ของผมอีกครั้งหนึ่ง จะประสบความสำเร็จหรือไม่ <laughs> มาผมกลับมาแล้วนะครับเจ้าของบ้านยังไม่ตื่นนะหลับลึกจริงๆเลย ยังไม่รู้อีกว่าบ้านตัวเองกำลังจะระเบิดเนี่ย
บูม
บูมบูมบูม
นี่ชื่อมันเลยบูมบูมเลย
ชื่อบูมบูมใช่ไหมส่งเคราะห์ให้เลยบูมบูม เองว่าดับไหม เองว่าด้านไหม
ไม่ได้ไม่ได้ระเบิดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เดี๋ยวผมยิงชนวนก่อน
เย็ดกี้
ระเบิดแน่
ตึบ เฮ้ยระเบิดว่ะ
ผมบอกแล้ว
สองลูก ปึ๊บ ปึ๊บ
แต่เสียงมันจะแตกเลยขึ้นมาระวังด้วย น่าจะไวมั้ง
เสียวเนาะไอ้เชี่ยระเบิดเนี่ย
โคตร ผมยิงออกไปนี่
คิด เลยคิดยังไงกับห้องของมันอยู่แค่ตรงนี้วะ
จะเชี่ยมาก
<laughs> ถ้าห้องของอยู่ตรงนี้กูโกรธนะ
ไม่แล้วแล้วแล้วประตูตัวนี้มันใช้กี่ลูกก็สิบลูกเหมือนกันนี่
สิบลูกใช่ ดานไปละหนึ่ง
ดับไปหนึ่งลูกอะ เก็บขึ้นมาพี่
ฮู้ นี่ อุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยลุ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 ยเดี๋ยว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  กูเกือบเตก
ห้องของชัวร์
พี่รอก่อน
ไม่พี่ทำไมไม่ให้ผมรอเออพี่รออะไรไป
พี่รอเองพี่รอเอง
มียาพี่มียา หมดแล้วเหรอ
เอาหมด
เอาได้แค่นี้เหรอ
โอ้โห อุ้ยอุ้ยมี sniper อุ้ยอุ้ยของมีอะไรบ้างขอชบหน่อยสิ กินอาหารก่อน งำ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  โอ้อุ้ยโต๊ะสามอู้ อู้ มีทุกอย่างมียามี
โอ้พี่ดูปืนพี่ดูปืนมี เอ เค ด้วยมีบ้องด้วยสองบ้อง
โอ้ โหโอ้เฮีย โอ้โหกระสุนระเบิดป้อมปืนโอ้ กันซะดิบดีเลยเนี่ย
บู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 
โอ้โอ้โอ้หลุยดูกล่องกล่องที่อยู่ใต้โต๊ะผ้าเองดูผ้า
ใต้โต๊ะ
เออใต้โต๊ะอ่ะไม่เห็นเหรอเห็นปะ
ศพบังอะต้องยิงศพมันไปก่อนเลยไปตายซะ
อุ้ยอุ้ยพี่เองพี่พี่เองไอ้น้องพี่เอง
ยิงกูใช่ไหมวันนั้นนะกูแค้นนักสัตว์
<laughs> ว้า
ผมผมคิดแค่กล่องใต้กล่องไม่ได้
ย อู้ของ
โอ้โหโอ้พระโอ้น้ำมันพันสี่
<laughs> โอ้
รวยพี่ยึดบ้านยึดบ้านยึดบ้าน
เฮียเนี่ยบิวมันอยู่ในนี้อะบิวมันอยู่ในนี้หรือเอางี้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 เองเอาเองมานี่เองมานี่ตัวเองโล่งใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะเองเอาของกลับไปก่อนอุ้ย ไม่มันแหลกแหลกกระตุกกระตุกโอเคมาละเดี๋ยวนี้เองเองเอาของกลับไป
เอาเอาเอาบ้องกลับเอาบ้องกลับก่อน
เออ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 นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขนให้ เออ เอ เค ก่อน เอ เค เซมิ
ตื้อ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 โอ้ยคุ้มค่ากับการอดนอนสองวัน
อุ้ยกระตุกนิดหน่อยไปหลุยเก็บ โอ้ยโต๊ะโอ้โต๊ะสามยังแข็งแรงอยู่
พี่เจ๊พี่อย่าบึ้มในนั้นดิ
ก็ทำไงได้แล้ว
ค่อยบึ้มกำแพงเอา
กำแพงมันเหล็กหาย
ใช่พี่แต่เราคุ้มนะถ้าเราได้โต๊ะสามอ่ะ
ไม่เป็นไร โต๊ะสามไม่โดน damage พี่คำนวณไปแล้ว
ใช่เออ
นี่ไงมันเหลือเลือดตั้งหกร้อย ไม่รู้ยกได้ไหมด้วยโต๊ะสามยกได้ปะวะ หรือมันอาจจะยกไม่ได้ <laughs> ยกไม่ได้แต่ว่าบล็อกบิวไงยึดไงยึดยึด
ยึดบิวยึดบิว
ยึดบิวไงยึดบ้านเนี่ย มันกลางคืนพอดี
กันก็ไปว่าจะ
นี่ โอ้โห โอ้โหหลุยโอ้โห
อะไรครับพี่
โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหถึงจะ
อะไรอะ
scrap จะได้ไม่เยอะไอ้เหี้ยแต่ component อย่างแน่น ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ย component โคตรเยอะ
ทำกล่องละพี่ต้องทำกล่องใหม่แล้วจริงๆผมต้องจัดกล่องใหม่ทุกอย่างเลย
โอ้ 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยระเบิดทัวร์ เมืองระเบิด ยิงปืนแม่ง โอ้เหี้ยของอย่างยังอย่างเยอะไอ้เหี้ย
สะใจถ้าผมต้องจัดของพี่มันเลย
ไอ้เชี่ยแม่งกูบึ้มกล่องแม่งเลยเอ้ยเอ้ยลุยออก
พี่ไปพูดมันทำไม
ไอ้เหี้ยช้า เอ็งเอ็งเอ็งเอาของในนั้นตู้ฟ้าตู้ฟ้าเอาไปเก็บเลยตู้ฟ้า ตัดเสียเวลาตู้ฟ้าข้างบนตู้ฟ้าข้างบน นี่ไงกูอยากเห็นตู้บิวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไหนว่าผมขอดู
โอ้โห โอ้โห ซ้ายด้านซ้ายกล่องล่างซ้ายล่างซ้ายที่เป็นกล่องเล็กๆ
เย็ด บ้านกูไร้เทียมทาน
ไอ้สัตว์เอ้ย โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็สำหรับเกม RUST นะครับโอ้โหวันนี้เราได้ของมาเยอะมากจริงๆนะครับตามที่ผมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นไงเลย มีจะบอกความรู้สึกในใจอะไรไหม
ความรู้สึกที่ผมอยากจะบอกครับ ฝันดีครับทุกคน
<laughs> คือก็คือตอนนี้มันเป็นระยะเวลาตอนตีห้านะครับพวกผมเล่นอยู่พวกผมต้องมาเลทมันตอนตีห้านะครับเพราะว่าคือ ของอ่ะมันไม่พอครับแล้วก็อย่าง มันใช้เวลาในการเผานานมากก็เลยเลทมันจนถึงตีห้าเลยนะครับก็ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะฮะเพื่อที่จะบึ้มบ้านมันนะครับแก้แค้นนะครับที่มันมาทำร้ายบ้านเรานะครับผม โอเคก็สำหรับรัดคลิปแรกนะครับหวังว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีนะครับขอ ให้ทุกคนเอ่อยังไงถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง JayCop Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม